สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับ grandprix online นะครับเราอยู่กันที่ชั้น 8 นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับในส่วนของอาคารนะครับ GMM Live นะครับในวันนี้นิสสันนะครับถือฤกษ์ดีนะครับเปิดตัว Nissan Note ใหม่นั่นเองนะครับ Nissan Note นะครับมีกระแสนะครับเรียกร้องมาว่าในปีนี้นิสสันจะทำตลาดโน้ตยังไงนะครับมันจะอยู่ในตลาดของกลุ่มรถ eco car หรือไม่วันนี้เราได้คำตอบหมดแล้วนะครับนิสสันประกาศขายนะครับโน้ตทั้งหมด 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่น VL ที่เป็นตัวท็อปนะครับราคา 640,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นรองลงมาก็คือรุ่น V นะครับราคา 568,000 บาทนะครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นในไทยนะครับสำหรับการวางแผนผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับนิสสันนะครับนำรุ่นของ March เดิมนะครับซึ่งเป็นตัว line-up เดียวกันนะครับในรุ่น Eco Car นะครับตัวท็อปของ March ถูกเฉือนออกไปนะครับก็จะเหลือแค่ตัวรองตัวล่างเท่านั้นนะครับทำให้สำหรับผู้ที่มีงบประมาณนะครับเหลือขึ้นมาเล่นรถระดับ 500,000 ถึง 600,000 นะครับสามารถเล่น Nissan Note ใหม่ได้นะครับและจุดเด่นที่สำคัญของ Nissan Note ใหม่นั่นเองก็คือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่นิสสันนะครับใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นระบบกล้อง 360 องศานะครับระบบเตือนนะครับเมื่อออกนอกเลนนะครับหรือระบบเตือนแจ้งการชนนะครับทั้งวัตถุนะครับและคนก็ดีนะครับสำหรับนิสสันเองคาดหวังว่าโน้ตนะครับจะเป็นรถนะครับในไซส์ B segment นะครับเป็นฮัชแบ็ก5ที่นั่งนะครับแต่ถูกนำมาใส่เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับเบนซินนะครับซึ่งผ่านมาตรฐานยูโร 4 นะครับเป็นเครื่องที่รองรับแก๊สโซฮอล E20 นะครับมาทำตลาด นั้นจะสามารถทำให้ตลาด eco car ที่นิสสันถืออยู่จำนวนมากเนี่ยเติบโตเข้าไปอีกในปีนี้นั่นเองนะครับ Nissan Note ใหม่นะครับมีความน่าสนใจนะครับนอกจากเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่กล่าวไปในตอนต้นยังให้ทั้งความสะดวกสบายนะครับของพื้นที่การใช้งานพื้นที่เก็บของข้างใน ไม่ว่าจะเป็นอรรถประโยชน์ต่างๆ อีกมากมายนะครับที่ผู้ใช้ชาวไทยนะครับมีความต้องการนะครับได้รวมไว้ใน Nissan Note รุ่นใหม่แล้วนั่นเองครับผม